بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับภารกิจด้านสื่อเนี่ยเป็นภารกิจที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าภารกิจด้านสังคมอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อที่ สามารถที่จะเผยแพร่ความดีนะที่ไม่สิ้นสุด อย่างเช่นภารกิจของตะอาวุนนะทีวีและเรดิโอนะครับซึ่ง ได้ปฏิบัติภารกิจมาเกือบ 15 ปีนะผลงานเป็นที่ประจักษ์มากนะครับทุกคนก็ตอนนี้รู้จักตะอาวุนทีวีหรือว่าตะอาวุนเรดิโอนี่มีภารกิจในพื้นที่และก็ในภูมิภาคนี่มากมายเหลือเกิน ดังนั้นการที่เราจะปฏิบัติภารกิจได้อย่าง สำเร็จลุล่วงนี่จะต้องมี งบประมาณนะแล้วก็กำลัง นะทรัพย์พอสมควรนะครับในการที่จะดูแลมีทีมงานมีผู้บริหารมีหลายฝ่ายเหลือเกินนะครับที่จิตอาสาที่จะมาทำงานในส่วนนี้แต่ที่ผ่านมานี่เขาก็ทำอย่างจิตอาสาแต่พี่น้องครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าด้านสื่อนี่จำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณมากพอสมควรทั้งอุปกรณ์ทั้งค่าโน่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะดังนั้นผมคิดว่าถึงเวลานะครับตะอาวุนเรดิโอและก็ตะอาวุนทีวีนี่ ให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องในการที่จะถ่ายทอดเผยแพร่ความดีงามเยอะมาแล้วเยอะแล้วดังนั้น วินาทีนี้นี่ถึงเวลาที่เราจะช่วยให้ตะอาวุนทีวีตะอาวุนเรดิโอนี่สามารถที่จะยืนอยู่เคียงข้างกับสังคมตลอดไปนะด้วยการ นะครับให้แต่ละคนเนี่ย หยิบยื่นบริจาคคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อที่จะทำให้ภารกิจของตะอาวุนนี่สำเร็จได้อย่างลุล่วงไปด้วยดีนะครับและสามารถที่จะอยู่เคียงข้างสังคมตลอดไปนะครับผมขอเชิญชวนนะครับว่าให้พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ชมรายการนี้เนี่ยขอให้เจียดนะครับทรัพย์สินของท่านส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นค่าบริหารจัดการเพื่อที่จะทำให้สื่อของมัสยิดตะอาวุนแห่งนี้นี่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจได้อย่างสมบูรณ์ต่อไปนะครับขอเชิญชวนครับเชิญชวนวัลลอฮุมุวะฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์